คือเพื่อนอะเพื่อนเล่าให้ฟังว่าตั้งแต่ ตั้งแต่เพื่อนตั้งแต่เบอร์รี่ไปโรดโชว์ที่พิษณุโลกแล้ว แล้วเพื่อนบอกว่ามีคนตามเพื่อนไปแบบ มีคนเดินตามมีแบบโดน stalker แล้วเมื่อวานเพื่อนก็ ไปเซ็นทรัลอีกรอบ ก็เจอคนนั้นเหมือนเดิม เจอคนนั้นคนเดิม แบบจำหน้ากันได้ ใช่แล้วก็แล้วเพื่อนก็โดนตามอีกแล้ว อะไรเงี้ย คือเขาคือเพื่อนไม่ได้คิดไปเองแล้ว ว่าเพื่อนโดนตาม แต่มันคือเรื่องจริง มันคือเขาโดน เพื่อนโดน stalker เพื่อนโดนโดนแฟนคลับ วงแฟนคลับเรา stalker ใช่ ค่ะ คือเพื่อนไม่ได้คิดไปเองนะเบยก็มาเล่าให้ฟังนะคะว่าอย่าทำเลยนะคะคนนั้น คือเรื่องมันมีอยู่ว่า ใช่ใช่ไหมคือเขาเขาจะมา ตามทำไมเพื่อนเบอร์รี่ คือเพื่อน เรื่องมันมีอยู่ว่า คนคนนั้นอะ ยื่นหน้ามาใกล้เลยด้วย เข้ามาใกล้ก็ยื่นหน้ามาใกล้ด้วย เพื่อนก็เลยแบบ เริ่มกลัวละ วันนั้นกลับไปย้อนกลับไปอันนี้คือวันโรดโชว์นะคะ อันนี้วันโรดโชว์นะคะ เพื่อนบอกว่า คือหลังจากจบคอนเสิร์ตเสร็จใช่ไหมก็แยกย้ายเพื่อนก็ไปเตรียมตัวที่จะมาไฮทัชแล้วเพื่อนก็เลยไปกินข้าวข้างบน ไปเดินไปเดินเดินเดินไปไหนก็เดินไป แล้วเพื่อนก็แบบรู้สึกว่าแบบคนนั้นนะก็เดินตาม ตอนแรกเพื่อนก็ไม่ได้คิดอะไร นึกว่าเขาก็เดินมาปกตินั่นแหละ แล้วก็ แล้วเพื่อน แล้วเขาแล้วคนนั้นอะก็ยื่นหน้ามาใกล้ แล้วก็แบบมาใกล้ๆ เพื่อนก็เลย เริ่มกลัวละ เพื่อนก็เลยจะรีบ เพื่อน เพื่อนก็เลยรีบเดินไปหาเพื่อนอีกกลุ่มหนึ่ง เพื่อนอีกคนหนึ่งที่อยู่อีกที่หนึ่ง แล้วก่อนที่เพื่อนจะไปหาเพื่อนอีกคนหนึ่งอะ เพื่อนก็แวะเข้าห้องน้ำ แล้วก็เข้ามา แล้วพอออกจากห้องน้ำอะ เพื่อนก็เจอคนนั้นยืนรออยู่หน้าห้องน้ำ แล้วคนนั้นก็ แล้ว แล้วเพื่อนเบอร์รี่ก็เลยแบบแอบแอบแบบไม่ให้หลบไปทางหลบใช้ทางหลบไปทางอื่น แบบเดินไปทางอื่น เพื่อไม่ให้คนนั้นรู้ว่าแบบตัวเองเดินว่าแบบเพื่อนของเบอร์รี่อะเดินไปแล้ว ก็เลยเพื่อนคนนั้นก็เลยเดินออกจากห้องน้ำแล้วก็หลบคนนั้น เพื่อเดินไปหาเพื่อนอีกคนนึงคุณเข้าใจไหม แล้วเพื่อนทั้งทั้งหมดก็เลยเดินไป ร้าน ข้าวเพื่อไปกินข้าว แล้วเบอร์รี่ก็เลยเดินไปหาเพื่อนที่ร้านข้าว แล้วเพื่อน แล้วเพื่อนเพื่อนแบบ เพื่อนก็รู้ว่าแบบคนนั้นน่ะยืนรออยู่หน้าร้านราเมง ที่เพื่อนกินอยู่ แล้วเพื่อนก็เลยเดินออกมารับเบอร์รี่ข้างนอกหน้าร้านค่ะ แล้วอีกวันหนึ่งก็คือ แล้วอีกวันหนึ่งก็คือเมื่อวาน เพื่อนก็เจอเมื่อวานเพื่อนไปเซ็นทรัล แล้วเพื่อนก็เจอคนนั้นอีก เพราะว่า จำหน้าได้แล้วก็เหมือนใส่ชุดเดิมด้วย หรือว่าเขาอาจจะใส่แบบเสื้อสีแบบคล้ายๆโทนๆเดียวกัน ก็ไม่รู้ค่ะ แต่ว่าแบบเหมือนใส่ใส่เสื้อลายเดียวกันกับวันที่เจอที่หนูไปรถโชว์ ใช่ แล้ววันนี้ แล้วเมื่อวานเพื่อนก็เจอ อ่ะ เพื่อนเจอที่หน้าบันไดเลื่อน แบบจำหน้ากันได้เลยนะ แล้วเสร็จปุ๊บ แบบเพื่อนอะลงมา ใช่ไลฟ์อยู่ใช่
ของหนูอยู่ นี่ไง
ชุดเดิมเลย เออ ใช่ใช่ไหมทุกคน น่ากลัวไหมโอ้โห แบบแล้วเพื่อนแล้วคนนั้นนะคนคนนั้นอยู่ข้างล่าง แล้วเพื่อนหนูก็เดินลงบันไดเลื่อนมาใช่ไหมก็เจอ ใช่ป่าวะ ใช่เพื่อนนะลงบันไดเลื่อนมา เจอคนนั้น เพื่อนก็เลยเดินอ้อมไปอีกฟากหนึ่ง อันนี้คือบันไดเลื่อน เพื่อนก็เลยเดินอ้อมมาอีกฟากหนึ่ง แล้วเพื่อไปร้าน ร้านเสื้ออะร้านเสื้อ แล้วคนนั้นก็เลยเดินแบบอ้อมอีกฟากหนึ่งของแบบ เอออ้อมมาอีกฟากหนึ่งตรงตรงนี้มันเป็นแบบตรงกลางข้างล่างอะแบบไม่มีทางเดินแบบตรงนี้เป็น บันไดเลื่อนใช่ไหมแล้วเพื่อนก็เดินมาตรงนี้ แล้วคนนั้นก็เลยเดินอ้อมมาตรงนี้ให้มันอยู่ตรงข้ามกันอะ แล้วก็ ยืนฝั่งตรงข้ามกัน เสร็จปุ๊บเพื่อนก็เลยเดินไป เดินไปเรื่อยๆเพื่อนเดินไปร้านไอติม เพื่อนเดินไปร้านไอติม แล้วคนนั้นก็เลยเดินมาวนเวียนอยู่แถวร้านไอติม แล้วก็มายืนพิงร้านไอติม แล้ว แล้วเพื่อนก็เลย เสร็จปุ๊บเพื่อนก็เลยแบบยกยกโทรศัพท์มาถ่ายถ่ายถ่ายตัวเองถ่ายถ่าย story อะไรพวกนั้น แล้วคนนั้นก็เลยหายไป แล้วเพื่อนก็เลยรีบกลับ ค่ะ ก็คือเพื่อนไม่ได้คิดเองแล้วว่าเพื่อนโดนตามแต่มันโดนจริงๆ เขาอะใส่เสื้อ สีแบบน้ำเงิน ฟ้าฟ้าน้ำเงินน้ำเงิน แล้วก็แบบมีลาย ตรงนี้มีลายสกรีนตรงนี้ดูเขียน โทรได้ไหมไม่ได้มั้ง หนูว่าไม่โดนหรอกแต่เพื่อนเพื่อนตามเพื่อนทำไม ไปตัดลงด้วยนะคะว่า ไปบอกให้เขารู้ให้คนนั้นรู้ว่าอย่าทำอย่าไปทำไปตามเพื่อนเบอรี่ทำไมมันได้อะไรขึ้นมา ทุกคนว่าไหม ว่าคนนั้นไปแบบไป stalker เพื่อนเบอรี่ แล้วได้อะไรขึ้นมา